คือ อันนี้เหมือน จะเป็นสตรอเบอรี่ เบอรี่นะครับคือแยมนะครับแยมสตรอเบอรี่ทาขนมปังครับสตรอเบอรี่แห้งนะครับสตรอเบอรี่แห้ง คือน้ำผึ้งแท้
All around the mulberry bush, the monkey.
สวัสดีปีใหม่ครับอยู่กับพี่ต้นกล้า Family Time by สามต้นนะครับปีใหม่นี้เนี่ยเพื่อนๆได้ของขวัญกันหรือยังครับ สำหรับแม่แหวนนะครับได้ของขวัญมาจากพี่ๆทหาร อำเภอสิชล ซึ่งได้ มาจากแม่แหวนเนี่ย ไปทำเขาให้เขาเขาก็เลยดูแลแม่แหวนตอบแทนแม่แหวนคือให้ของขวัญครับตาดอยคำนะครับมาจากร้านดอยคำครับพี่ก้าวก็ไม่รู้นะครับว่าด้านในคืออะไรเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ ดึง มาแกะกันครับเตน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  จึ๊บ จึ๊บ มันคือ น้ำหุย น้ำผึ้ง นี่ครับน้ำผึ้งดอยคำนะครับน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมาต่อครับคือ อันนี้เหมือน จะเป็นสตรอเบอรี่ เบอรี่นะครับคือแยมนะครับแยมสตรอเบอรี่ทาขนมปังครับ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่แห้งนะคะสตรอเบอรี่แห้งกับมะม่วงแห้งครับ ต่อไปก็จะเป็น น้ำเสาวรสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออันนี้ก็จะเป็น น้ำมะเขือเทศ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเฉียดร้อย
Wow.
อันนี้เหมือนแบรนด์เลย เป็นสกัดเข้มข้นจากเห็ด หลินจือแท้ นะครับผมก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆสามารถเบนมาก็ได้นะครับ ผมไม่รู้แต่มันเป็นเครื่องดื่มนี่แหละ อันนี้ มังคุด เหมือนกัน น้ำดื่มมังคุดครับเครื่องดื่มมังคุด กล่องเป็นอย่างนี้นี่คือสิ่งดีๆที่พี่พี่ทหารมอบนะครับ การให้แม่ก็เหมือนให้ผมครับเพื่อนๆวันนี้ขอชิมน้ำผึ้งสัก ช้อนหนึ่ง คุณน้ำผึ้งแท้ น่าอร่อย อืม
Oh no! Huh?
อร่อยครับ
ขม
ไม่ผม
เค็ม
เหมือนสมุนไพร บ้า
เผ็ด เปรี้ยว
หวาน มันมาเหมือน กินดอกไม้ครับแต่นี่มันเขียนว่า ดอกลำไย มาจากหลวนดอกลำไยครับสตรอเบอรี่อบแห้งครับ
ต่อด้วย
ดูแล้วนะหน้าตาอุ้ย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
Oh no!
เปรี้ยวนิดหน่อย หวานมาก อร่อย เดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยทยอยกินครับเดี๋ยวเผื่อน้องด้วย
Oh no! Huh?
เอาเป็นว่านะครับ ของพวกนี้ของผมหมดเลย และคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ และสวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย ของผมหมดเลย อืม อืม
Family Time by สามต้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ